มันมีเพลงหนึ่ง
อืม
ชื่อเพลงระหว่างที่รอเขา
ระหว่างที่รอเขา อย่างน้อยช่วยเธอไม่ต้อง เหงา
คุณรู้ไหมว่าผมเขียนให้ใครเพลงนี้ทำให้พ่อผมถึงเอาพี่โอทีชัยเดชมาเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่พ่อป่วยอยู่แล้วก็เรารู้สึกว่าจริงๆคนในโลกนี้มีคนที่เรามั่นใจว่าแบบ กลับมาแล้วเขารอเราอยู่ทุกคืน รอเราทุกวันอะไรเงี้ยมันมีไม่กี่คนคำของระหว่างที่รอเขามันคือคำที่ให้พี่โอมาบอกกับพี่ว่าแบบไม่ว่ามึงไปเจ็บจากข้างนอกอะไรมาให้มึงรู้ว่าในพื้นที่ตรงนี้ยังรอมึงอยู่เสมอ
อืม
พี่ไม่เคยพูดว่าแบบเพลงนี้ทำมาเพื่ออะไรทำมาอะไรเพราะว่าพี่รู้ว่าถ้าไปกรอบความคิดเขาว่ามันเป็นเพลงของพ่อหรือเป็นอะไรเงี้ยคนก็จะรู้สึกกับมันอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแล้วแต่คนดูว่าจะตีความรู้สึกของเขายังไง
โอ้ยพลอยจะกลับไปฟังแล้วพลอยจะเอามุมมองนี้ไปนั่งทำความเข้าใจกับเพลงนี้ในมุมมองของพี่ป๊อปตอนที่ทำเพลงนี้ขึ้นมา
เออ